สวัสดีครับผมนายซินจากช่อง ยี่สิบสี่ Auzinto นะวันนี้จะมาแนะนำวิธีการที่จะทำ ปั๊มนี่ปั๊ม โอ้หนัก ปั๊มหน้าตาอย่างนี้นะครับ นะครับมันก็คือ ปั๊มของอืมอะไรนะ หอยโข่งชนิดหนึ่งนะเป็นปั๊มหอยโข่งชนิดหนึ่งแต่เราจะทำให้มันเป็น ปั๊มที่เป็นปั๊มอัตโนมัติพร้อมกับใส่แอร์แวร์เป็นตัวช่วยนะใส่แอร์แวร์เป็นตัวช่วยในการที่จะทำให้มันรักษาแรงดันได้โดยใช้ pressure switch ทำให้มันเป็นปั๊มอัตโนมัตินะอย่างแรกนะครับมาดูอุปกรณ์กันนะครับ
โอเคนะครับ
นี่คือปั๊มของเรา ต่อข้อต่อให้เรียบร้อยนะครับเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ปั๊ม หอยโข่งหรือปั๊มทั่วไปนะครับก็น้ำจะเข้าจากตรงกลางนะครับแล้วก็ออกด้านข้างนะเข้าตรงกลางออกด้านข้างพอเราได้ตรงนี้มาแล้วนะครับ ปกติทั่วไปมันจะมีรูลักษณะประมาณนี้นะครับเขาอาจจะเอาน็อตอุดไว้ก็ได้ แต่เราต้องเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะครับ pressure switch นะครับ pressure switch ขันเข้าไปที่ตรงนี้ นะครับ นะครับ pressure switch ขันเข้าไปตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราจะรักษาแรงดันด้วยระบบคล้ายๆกับ แอร์แว วันนี้นะครับตัว แอร์แว เราได้ของเหลือใช้มานะครับไปซื้อตามร้านขายของเก่าก็ได้นะครับมีเยอะแยะนะครับอันนี้คือตัว กรองอากาศเอ้ยไม่ใช่อันนี้คือ อ่าเขาเรียกว่า housing นะครับ housing ของเครื่องกรองน้ำนะครับอุดรูหนึ่งด้านนะครับอุดรูหนึ่งด้านเสร็จแล้วต่อข้อต่อให้เรียบร้อยนะครับเป็นข้อต่ออย่างนี้ เสร็จแล้วก็ต่อระบบของ pressure switch นะครับสายไฟเข้าสายไฟออก นะครับ เป็นตัวตัดการทำงานเมื่อแรงดันของน้ำมีเพียงพอตามที่ตั้งไว้ก็จะตัดการทำงานนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนะครับเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาที่มันจะออกมามันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับน้ำเข้าด้านในขึ้นมาตรงนี้นะครับ มาพักโดยระบบของ ตัว ที่เป็นถัง หรือถังใส่ไส้กรองตรงนี้นะครับแล้วก็น้ำจะออกด้านบนนะครับน้ำจะออกด้านบนน้ำจะออกด้านบนตรงนี้นะครับ ครับเมื่อเราลองเปิดใช้กันดูนะครับก็พบว่าเมื่อมีแรงดันตกลงนะครับปั๊มก็จะทำงาน นะครับ อย่างนี้นะครับเวลาเปิดใช้ปั๊มก็จะทำงานแต่ถ้ากรณี ปั๊มนั้นนะครับหรือวาล์วนั้นเราถูกปิดทั้งหมดนะครับปั๊มก็จะหยุดทำงานแล้วก็นิ่งรักษาระดับไว้อย่างนี้นะครับ รักษาคงที่ไว้นะครับ ทีนี้ ถ้าเราไม่มีตัว ตัว แอร์แว ตัวนี้ไว้นะครับ ปั๊มก็จะทำงานถี่มากครับ ติดดับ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 ตลอดเวลา มันทำให้ตัว contact และระบบของตัว pressure switch นั้นเสียหายได้นะครับ ก็เป็นหลักการง่ายๆนะครับ ในการทำปั๊มให้เป็นอัตโนมัตินะครับ ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง ยี่สิบสี่ Auzinto ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ